ผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะพูดคำนี้เลยนะ เพราะว่าในวันนี้ผมจะมาเป็นหมอ หมออะไรงั้นเหรอ หมอผลไม้ครับ ทุกคนเคยได้ยินหมอผลไม้ไหมผมก็เพิ่งเคยยินนี่แหละ และเราก็จะเริ่มต้นที่คุณแตงโมอื้อตื่น <laughs> อิวทำไมมีสิวอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวถ้าผมบีบสิวได้ไหม เออเอออี มันแตกใส่มือผมเลยอี อี อี ทุกคน <laughs> ผมว่าผมรีบเอาออกดีกว่าอิว ผมเอาสิวออกด้วยมือของผม เอ๊ะ แอะเอ้ย เราทำหน้าโกรธทำไม <laughs> โอเค แล้วอันต่อไปเขาบอกว่าให้ตัดเหรอ อู้ หรือว่า โอ้ นั่นไงทุกคน แตงโมกำลังท้องอยู่ ถ้าท้องเราก็ต้องเอามีดตัด เฮ้เฮ้ ไม่เป็นไรนะ คุณแม่แตงโม มันไม่เป็นอะไรหรอก มันแค่เจ็บนิดเดียวเหมือนมด เหมือนมด เออเจ็บไหม เฮ้ย นั่นไงทุกคน แตงโม เอาล่ะ และเราก็จะเอาลูกออกมา เฮ้ย โอ้โห ออกมาแล้ว นี่ไงลูก ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ งั้นก็เราจะมาถ่ายรูปหน่อยดีกว่า ถ่ายรูป before after ยิ้มหน่อยแตงโมไอ้จิ๊กนี่ไงเราได้มาแล้วทุกคน แล้วก็ลูกก็อี <laughs> นี่ครับเราได้รูปภาพมาแล้ววางไว้ก่อนละกัน อันต่อไปเราจะนี่ไงเครื่องเย็บ นี่เราจะเอาเครื่องเย็บมาแล้วก็เย็บคุณแม่ เพราะว่าเพิ่งผ่าตัดเสร็จ โอเค เสร็จแล้วเย็บเย็บเย็บ แต่ตรงนี้มีรอยสักอ่ะทุกคนเราจะทำไงดีกับรอยสัก ผมว่าเราจะต้องฉีดน้ำให้มันหายแน่เลยอู้ทำไมมันพุ่งแบบพุ่งโคตรไกลเลยแวนแวน <laughs> ตัดตัดตัดเอารอยสักออก อืมอืมแล้วไอเนี่ยออกไหมเนี่ยแมลงทุกคนแมลงแมลงทำไงดีเอ้ย ผมมีพลัง บีบแมลงบีบ ตัวสุดท้าย ฮึบบีบ <laughs> คุณแม่ยิ้มหน่อยแชะ และนี่ครับทุกคน before after มีลูกไม่ค่อยดีใจ ถ้าไม่มีลูกวิ่ง ยินดีครับ งั้นก็ไปเลย โอเค ผลไม้ตัวต่อไปก็คือ หุ้ย อันนี้มันบลูเบอร์รี่นี่นะทำเออทำไมนายดิ้นอย่างนั้นน่ะโอ้ยทุกคนมีหนอนด้วย เอาเป็นว่าขอฆ่าไอ้แมลงนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอ้ my god มีหนอนแล้วผมจะต้องทำไงเนี่ย มันมีหนอนอ่ะ ผมว่าผมจะต้องดึง อิว แล้วเราไปไว้ตรงไหนดีหนอนแบบนี้งั้น อีปาเลยแล้วกันหนอน มันเหนียวมากเลยทุกคน และทำไม <laughs> ทำไมไปไปไปต่อยกับใครมาน่ะ ไอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมดึงให้ โอ้ my god อันตรายนะเนี่ยทุกคนปาไปเลยดีกว่า ดูเหมือนว่าบลูเบอร์รี่คนนี้จะต้องการน้ำอ๋อ นี่ไง มันคือจุดที่มันต้องการน้ำ งั้นเราจะต้องใช้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะทุกคนฮึบอ๋อ นี่คือเป่า อ๋อ นี่คือดูด น่าจะดูดพวกดูดสิวได้ละมั้ง ไม่แน่ใจแฮะ ผมรู้ละ นี่ไง ยาฉีดจุยซี่ ฮึบ จิ้มเข้าไปเลยแล้วก็จูบ อื้อหือน้ำแบบชุ่มฉ่ำฉ่ำมากเลยอืมมันช่างจุยซี่เหลือเกิน โอเค แล้วก็ตรงนี้ตรงหูฮึบฉีดโอ้เสร็จแล้วไปโอเคคนต่อไปผมว่าครั้งนี้ผมจะเป็นหมอที่เลว <laughs> ผมเป็นหมอที่ดีมานานละเออแต่ก่อนอื่นเลยขอดูดพวกแมลงนี่ก่อนเลยแล้วกันอืมอืมและวันดี้คุณสตรอเบอรี่และรอยสักเขียนว่าอะไรอ่ะมอมแม่อ๋อแสดงว่าเป็นคนรักแม่ใช่ไหม เอ้ยอย่าร้องไห้สิอย่าร้องไห้สตรอเบอรี่เอาล่ะผมจะต้องทำให้สตรอเบอรี่ตัวนี้ชุ่มฉ่ำแบบถึงไส้ในเลยอืมชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแล้วทุกคนดูหน้าเขายิ้มดิอชอบใช่ไหมล่ะนายน่ะอืมลูกหัวใจเลยนี่งั้นถ้าชอบก็เดี๋ยวเช็ดให้ทำความสะอาดให้เลยโอเคผมว่าสตรอเบอรี่ตัวนี้น่าจะโอเคแล้วแหละขอให้เป็นวันที่ดีนะ สุดท้ายเราก็เป็นคนดีสินะและคนต่อไปครับทุกคนแตงกวา <laughs> และผมสงสัยครับเราสามารถดึงโอ้ เราสามารถดึงมือได้ด้วยวิ วิ วิ ดูหน้านายไม่ค่อย happy เลยนะแตงกวานายไม่ค่อย happy เลยนะฮึ จับขาได้ไหม เออ <laughs> จับขาด้วยด้วยแล้วสมมุติว่าถ้าผมดึงแรงๆอ่ะเออ เออ เออ นายไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยอ่ะเพื่อนโอเคนายมีผมด้วยเหรอเฮ้ยแสดงว่าเราจะต้องตัดผมได้แน่นอนผมจะทำให้ทรงสวยๆเลยเฮ้ยทุกคนข้างหลังมีไข่ด้วยเฮ้ยเราไข่ทำอะไรได้อ่ะผมว่าน่าจะต้องแบบเอ้ย โอ้ไข่แตกเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วมาตัดผมหน่อยสิเพื่อนแอดแอดแอด แอดอืออือตัดผมอือ เอ้ยแล้วก็ตัดข้างหน้าแล้วเราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้แหละ นี่ทุกคนทรงแบบอันนี้มันทรงผมอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอเคดูเหมือนข้างในของเขา อืมน่าจะต้องเย็บนะเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงหมอคนนี้จะทำให้นายไม่เจ็บอย่างแน่นอนโอเคมาเย็บอืมอืมเย็บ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 โอเคเสร็จแล้วแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแตงกวาเอไปเลยไปไปไปโอเคบ๊ายบายขอให้เป็นวันที่ดีนะถือว่าผมทำได้ดีมากเลยนะผมว่าทรงผมเขาสวยนะคนเมื่อกี้ และคนต่อไปกล้วยหวัดดีกล้วยโอ้ทรงผมเท่จังเลยมีรอยสักอะไรเนี่ยรอยสักกระดาษพับแล้วก็เอ่อเขียนชื่อใครไว้เนี่ยแล้วข้างบนก็คือเพลงแปลว่าเจ็บปวดเอ้ยหรือว่าเพลงในการ์ตูนนารูโตะกันแน่นะ
ทายเทพพิชิตฟ้า
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จำได้ว่าผมเห็นปืนอยู่ข้างหลังผมนะนี่ไงปืนฮึบ <laughs> คือมันยิงได้ไหมอ่ะอุ๊บอู้ ยิงได้ด้วยแสดงว่าเรายิงแมลงวันได้อืมโอ้แล้วก็ยิงพิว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 โอ้ โคตรเท่แล้วผมยิงอ่า จะเป็นอะไรไหมถ้าผมยิง เอ้ยโอ้ว้า นายไม่ชอบอ่ะเพื่อนผมยอมแล้วพี่พี่อย่ายิงผมเลยพี่ นายไม่รอดหรอกเพราะว่าเราเป็นหมออันแสนดีเฮ้ย โอเคเรามารักษาเขาดีกว่าอย่างแรกเลยเขาจะต้องอุ้ยมีหนอนในท้องใช่ปะเนี่ยไหนลองสแกนดูสิอิวทุกคนเห็นนั่นไหมผมว่านั่นน่าจะเป็นหนอนแบบหนอนเยอะมากและล่าสุดผมจำได้ว่านี่ผมได้เอานี้มาไม้ช็อตอือหือมันคือเครื่องช็อตไฟฟ้านั่นเองถ้าผมช็อตอะ เฮ้ย เราเห็นกระดูกข้างในเลยเอ๊ะทุกคนถ้าเรามีเครื่องนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสแกนนั้นแล้วดิเพราะว่าอันนี้เห็นข้างในหมดเลยนี่ไงเห็นหนอนด้วยอืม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 โอเคเรามารีบเอาหนอนออกดีกว่าเอามีดตัดมาครับทุกคนแล้วก็ลอก มันไม่เป็นไรมันเจ็บแค่นิดเดียวนะแตงโมนายอย่าทำหน้างั้นเราเป็นหมอที่ดีโอเคแล้วผมก็จะเอานี้แล้วก็ดึง อิวหนอนอ่ะผมจะต้องไปไว้ไหนเนี่ยเออโยนเลยแล้วกันอิวนายน่าจะปวดท้องน่าดูนะมีหนอนในท้องอย่างเงี้ยอิวคนดูหนอนดิว้าวแล้วหนอนมีตาด้วยเหรออิวผมว่า ผมรีบเอาออกให้ดีกว่ามันมันดูทรมานเหลือเกินนะ โอเค เสร็จแล้วแล้วเราก็จะล้างท้องให้ฟี ฟี ล้างรอยสักให้ด้วย ที่เหลือก็แค่เราจะปิดอันนี้ปุ๊บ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 เฮ้ยผมทำได้ด้วยทำแบบนี้ได้ด้วยถ้าเกิดสมมุติผมเย็บตา โอเคมันน่าจะเย็บไม่ได้เย็บเราได้ไหมเราก็เย็บไม่ได้เอ้ยเหมือนมันเป็นปืนเลยอะเฮ้ย โอเคเลิกเล่นแล้วก็เรามาตัดผมให้เขาไหมนี่เราจะต้องมาตัดผมให้ลูกค้าด้วยเหรอเนี่ยเป็นหมอก็ต้องตัดผมให้ตัดผมด้วยที่โกนหนวดอืมใช่แล้วมันถูกต้องแล้วตัดผมด้วยที่โกนหนวดผมว่าผมจะตัดตรงนี้อืม อืม อืม อืมโอเคเสร็จแล้วไปไปได้ผมโคตรสวยเลยเพื่อน สุดยอด และลูกค้าคนต่อไป ต้องการความจุยซี่อย่างนั้นเหรอเพื่อนนายน่ะทำไมนายทำหน้าอย่างนั้นโอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันแค่ต้องการน้ำนายต้องการน้ำเหรอได้เลยได้เลยนี่ไงน้ำชอบอันนี้ไหมเพื่อน แหม แต่เขาทำหน้ายิ้มอ่ะแสดงว่านายชอบมากสิ นั่นแหละชอบก็ดีละข้างในตัวนายนะมีอะไรเหรอ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ มันจะดีขึ้นแน่นอนอันนี้คือเครื่องปั่นจุยซี่ทำให้นายมีน้ำไงล่ะ ดึงขาแล้วก็จริง โอเคขอโทษนะเดี๋ยวฉันจะบีบน้ำให้นายจึ๊กวิวใส่น้ำให้เต็มที่เลย จึ๊ก ชู น้ำเต็มแล้วแล้วก็โอ้โห ทุกคนอย่ามองมันคือจุดข้างล่างทุกคนอย่ามองอย่ามองนะ จึ๊ก โอ้นายอย่าทำหน้าฟินอย่างนั้นดิมันแปลกๆนะ โอเคจุยซี่เข้าไป เสร็จแล้วผมว่าเสร็จแล้วอืมอืมอืมบ๊ายบายผมว่าเขาดู happy มากเลยนะผมน่าจะเป็นหมอที่ดีแหละแล้วก็นายมาอีกแล้วนายมีอะไรเนี่ย อะโวคาโดท้องอยู่หรอผมจะต้องทำดีๆเพราะว่าอะโวคาโดคนนี้ท้องอยู่ยังไงล่ะเช็ดเช็ดเช็ดอ่าทำไมไม่หายอ่ะอ๋อหายแล้วหายแล้วเช็ดเช็ดเช็ดอันนี้เขียนว่า yes เมื่อกี้น่าจะเขียนว่า no นะผมอ่านไม่ทันเออมานี่แล้วก็เช็ดเช็ด เช็ดโอเคได้แล้วสะอาดที่เหลือก็แค่ดูท้องในลูกว่าจะออกมาดีหรือเปล่าพูดถึงท้องในลูกเราสแกนดูสิวิ เอ้ยนี่ไงทุกคนมีมีก้อนกลมๆอยู่แสดงว่าเป็นลูกแน่นอนมันคือลูกอะโวคาโดอ่ะน่าจะเป็นก้อนแข็งๆนะผมว่าวิธีที่ผมจะเอาออกมาก็คือเหมือนเดิมเลยนะมีมีดไงล่ะ มันไม่เจ็บหรอกเจ็บนิดเดียวนะเพื่อนหลับตาหลับตา อี โอ้ เออเอ้นี่นายดู happy นี่แสดงว่ามันไม่เจ็บมากสินะงั้น ดึงมาแล้วกัน ออกมาแล้วนี่ไงลูกคุณอะโวคาโดลูกออกมาแล้วอ้าวไม่ชอบอ่ะทำไมทำหน้าโกรธอย่างนั้นนะ ผมว่าเราควรถ่ายรูปออกไว้อืมนี่ไงได้มารูปหนึ่งแล้วผมว่ามันเป็นรูปที่ดีเลยนะงั้นวางลูกไว้ดีๆวางไว้ตรงนี้เอ่อช่างมันงั้นขอเย็บเลยแล้วกัน จุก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 แหมเย็บเสร็จแล้ว โอเค เราจะถ่ายรูปนะ สาม สอง หนึ่ง แชร์ before after เป็นยังไงขอดูหน่อยสิฮึบ ด้านซ้าย โอ้โห โกรธมากเลย และด้านขวาหลังจากที่เสร็จแล้ว อืม เยี่ยมมากเลย งั้น เสร็จแล้ว คนนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อู้ คุณแครอท คุณแครอทหวัดดี ไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย เอ้ยจุ๊บ อืม เอ้ยจุ๊บ อืม คุณแครอทมีหนอนด้วยเหรอ ไปทำอะไรมาน่ะ โอ้โห แต่ตัวดูสกปรกมากเลยนะ งั้น คุณมาถูกที่แล้ว เพราะว่าผมจะทำให้คุณสะอาดทั้งตัว ไปถึงหัว ถึงเท้าเลย <laughs> ผมขอดูหน่อยซิว่าเรามีของเล่นอะไรบ้าง เอิ่ม โอ้ ทุกคนข้างหลังนี้มีของเยอะแยะเลย ผมเอา ผมเอานี้ไหม <laughs> แล้วอีกข้างนึงอ่ะ นี่ไงอีกข้างนึง ฮึบ <laughs> หวัดดีคุณแครอท เดี๋ยวผมจะต่อยแมลงให้มันออกไปเลยนะ เอ้ย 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 <laughs> ผมว่าคุณแครอทโกรธผมแล้ว เออ ไม่ต้องโกรธนะ เออ โกรธเหรอ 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 โอเค ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมจะทำดีๆแล้ว ผมจะดึงหนอน ผมต้องแรงกว่านี้ โอ้โห มันเหนียวมากเลย มันเหนียวมากเลยนะไอตัวเนี้ย ทุกคนต้องมาดึงเองอ่ะ คือมันเหนียวมาก โอ้โห กว่าจะออกได้ ที่เหลือเราจะต้องทำความสะอาด อ๋อ ทำความสะอาดตรงไหนนะ ตรงนี้เหรอ เอ่อ ตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าตรงนี้ ใช่ไหม โอเค ไม่ใช่ อืม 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 ที่ฉีดน้ำ ฉีด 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 ผมจะฉีดให้สะอาดเลย ฉีด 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 โอ้ สะอาดขึ้นเยอะมาก แล้วตรงหัวด้วย นี่ สะอาด สะอาดแบบเป็นแครอทคนใหม่เลย และเราก็จะตรวจอุณหภูมิดูว่าเขาสบายดีหรือเปล่า เอิมอุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ย เอิมเอิมเอามา เอ้ยนาย อย่า อย่า อย่าจูบไปอย่างนั้นดิ เอามา <laughs> โอเค อุณหภูมิ สี่สิบสอง อุณหภูมิสูงมากเลยนะเนี่ย น่าจะเป็นไข้นะ โอเค งั้นกลับบ้านไปรักษาดีๆล่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย และคนสุดท้ายของเรา หวัดดี ขอจับมือหน่อย หวัดดี หวัดดี <laughs> ผมอยากดึงให้มันขาดอ่ะ อือ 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 โอเค ผมว่ามันไม่น่าขาด นี่คุณมีสิวนะเนี่ย งั้นผมจะเอาออกให้ละกัน อี บีบ ปิ้ง สิวออกแล้ว ดูเหมือนน่าจะมีสิวตรงนี้ด้วย อิว ตรงนี้ก็มีสิว มีตรงไหนมีสิวอีกเนี่ย ผมจะเอาออกให้หมดเลย ดูจากคนนี้แล้วผมจะต้องใช้อะไรได้บ้างเนี่ย อันนี้ดูสิ ผมว่ามันน่าจะใช้ได้นะ คุณครับไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่ามีหมออันแสนชั่วร้ายยังไงล่ะ <laughs> ตี ตี ฮุจ้า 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 เออ <laughs> งั้นเรามาเริ่มต้นด้วยที่ที่ตัดขนอืมที่ตัดขนงั้นเราจะต้องเอาขนออกให้หมด สิวโคตรใหญ่เลย ต้องรีบต้องรีบ เราต้องรีบเอาสิวให้ออก ผมว่าด้านซ้ายนี่ก็มีสิวแน่เลยแหวดแหวดแหวดนี่ไงสิว ผมเอาไว้นี่ตัดเลยได้ไหม ตัดสิวไม่ได้ไม่เป็นไร งั้นตัดขนออกก่อนเลยละกัน ตัดขน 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 ตัดหัวได้ไหม ตัดหัวไม่ได้ งั้นตัดขนพอ โอเค สะอาดมากและที่เหลือก็แค่บีบสิว ปิ้ง บีบสิว ป๊อก โอเค เสร็จแล้ว แล้วในมีอะไรอีกเนี่ย ข้างในมีหนอนเนาะ จริงปะเนี่ย ทุกคนเชื่อไหมว่าข้างในในนี้มีหนอน เชื่อไม่เชื่อผมก็ต้องลองทดสอบอันนี้ดู เราไม่ต้องการเอ็กซเรย์หรอกนะ เพราะว่าเรามี เรามีที่ช็อตไฟฟ้าไงล่ะ เออหุยทุกคนเห็นไหม มีหนอนอยู่ จริงด้วย นายพูดถูก มีหนอนอืมผมว่าหน้าเขาดูไม่ค่อยโอเคเลยนะ งั้นเราเริ่มผ่าตัดกันเลยดีกว่า โอ้โห หนอนเต็มเลย หนอนเยอะๆอย่างนี้ เราจะต้องดูดด้วยเครื่องดูดฝุ่นวีนโอ้ง่ายมากเลย ถ้าผมรู้ว่ามันมันดูดได้ผมจะดูดตั้งนานละดูด ดูด ดูด ดูดปาก ดูดรอยสัก ดูดดูดดูดให้หมด ดูดให้หมด มันจะได้สะอาด โอเค สะอาดแล้ว ปิดด้วยเทป ตึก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  มันไม่ใช่เทปอ่ะ มันคือ มันคือ มันคือปืนไงล่ะ <laughs> จิ้ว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  โอเค เสร็จแล้ว บายเสร็จแล้ว โอเค ถือว่าเป็นวันที่ดีนะ เป็นวันแรกของการเป็นหมอที่ดีมากๆเลย เพราะว่าผมมีความสุขมากกับในห้องนี้ บายบาย